สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง Cat เจ็ดห้าห้าสี่นะครับ วันนี้เราจะมา reaction เพลง เพลงนี้ครับ
JUNENOM ไหนเธอว่า Official Audio
นะครับ เราจะมา reaction เพลงนี้นะฮะ นะครับ เป็นของช่อง ช่อง ช่องพี่คนนี้นะฮะ
JUNENOM
แล้วก็มา reaction กันเลยนะครับ ผมเห็นแจ้งเตือนมาตั้งนานละ แล้วผมจะมาลอง reaction ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ เพลงนี้มา แมวนะฮะ เอ็ม วี เป็นแมวเนาะ ระวังแมวกัดมือนะครับ <laughs> หยอกครับหยอก
มันเกิดอะไรกับใจของเธอฉันเองก็ยังไม่เข้าใจ
เฮ้ย โคตรเพราะ
แรกๆตัวเธอก็ดีแต่มาตอนนี้เธอหายไป เหมือนว่าเธอจะไม่มีใจและจะให้ฉันต้องทำยังไงเมื่อเธอนั้นไปมีใคร ไหนเล่าที่เธอบอกฉันแค่นึงถึงกันทุกวันทุกคืนคิดถึงเธอทุกเสี้ยวนาทีไม่ว่าจะนอนหรือว่าในตอนตื่น
สุดยอดครับ เพราะมากเลย
แต่เที่ยงคืนยังเห็นเธอออกแต่เธอนั้นไม่ตอบฉันมันทุกทุกๆวันไม่ยังเกลียดไอ้คนที่ไม่รักษาสัญญา
ติดตามมาหลายเพลงแล้วนะครับ เอฟ ซีครับ
ไม่ต้องแก้ตัวฉันเห็นมันเต็มสองตา เมื่อรู้ว่าเธอหลอกก็ทำเอาฉันหน้าชา รักเธอมากนะแต่ฉันก็คงต้องลาไหนเธอบอกว่าจะอยู่ด้วยกันจนวันตาย
อ่า
ไหนเธอบอกฉันจะเคียงข้างกันที่ we die ไหนเธอว่ารักของเรานานๆไม่มีใครแล้วไหนเธอเดินหายไปกับเขา
สุดยอดครับ เพราะมากตอนเนี้ย ผม ผมฟังเพลินเลยจนไม่ได้พูดเลย
you make me cry ไหนเธอบอกว่าจะไม่สบายจะดูแลไง
แป๊บนึงครับ คือแมวกัดไหมครับ <laughs> ผมกลัวแมวจะกัดนะดู
ไหนเธอว่าจะไม่มีใครจะคอยมาเยียวยาใจแล้วไหนเธอสัญญาว่าเธอจะไม่ไปไหน เธอจะไม่มีใคร แล้วนี่มันอะไรเธอ Don't waste your time อย่ายื้อเวลาถ้าเธอไม่รักตัวเธอก็ไปไม่ต้องกลัวฉันจะเสียน้ำตาอย่ากลัวว่าฉันจะเสียใจ
อ่า อืม โคตรเพราะเลย
มันเสียไปแล้วไงเสียไปแล้วก็แล้วไปรั้งเอาไว้ก็เสียใจจะยื้อเอาไว้ทำเหี้ยอะไร
ผมฟังเพลินน่ะ ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
I'm so sick like I feel so high จุดกันช้าให้มันแล้วมาใหม่เอามันไป grill grill burn ให้มันร้อนกันไปเที่ยว Pick that pill ใส่กระกอกใส่ปากตามแนวนำเราสวโลให้มันลงไปในท้องให้มันร้อนให้มันฮ้อนให้มัน
อุ้ยสุดยอด
feel like a bird in a hill
แรป ด้วย
เกลียดไอ้คนที่ไม่รักษาสัญญา ไม่ต้องแก้ตัวฉันเห็นมันเต็มสองตาเมื่อรู้ว่าเธอหลอกก็ทำเอาฉันหน้าชา
อื้อหือ เสียงคุณแบบ เพราะมากครับ
รักเธอมากนะแต่ฉันก็คงต้องลาไหนเธอบอกว่าจะอยู่ด้วยกันจนวันตายไหนเธอบอกฉันจะเคียงข้างกัน till we die
เนี่ย ผมบอกเลย ที่แรกผมยังไม่ได้ฟังอ่ะผม
ไหนเธอว่ารักของเรานานๆไม่มีคลาย
บ้านผมไม่มีเน็ตใช่ปะล่ะ ใช่ไหมครับ บ้านผมไม่มีเน็ตใช่ปะล่ะ ผมก็เลยดาวน์โหลดมาครับ ผมดาวน์โหลดมาเลยครับ ครับ <laughs> ดาวน์โหลดมาเลยครับ อ่า ฟังต่อ ฟังต่อครับ
ลงไหนเธอดันหายไปกับเขา you make me cry ไหนเธอบอกว่าจะไม่สบายจะดูแลไงไหนเธอว่าจะไม่มีใครจะคอยมาเยียวยาใจแล้วไหนเธอสัญญาว่าเธอจะไม่ไปไหน
เสียวแมวกัดดีจังเลยเนะ หยอกนะครับหยอก
เธอจะไม่มีใคร แล้วนี่มันอะไรเธอ
โอ้ยจะจบแล้วเหรอ ฟังเพลิน ผมไม่ได้ดูเลยมัวแต่ฟัง